มีกันหรือยังคะเพื่อนๆ กระทะใบใหญ่ๆ กระทะรุ่นนี้เป็นกระทะปิ้งย่างเกาหลี ย่างได้หลากหลายอย่าง บ่ติดกระทะพร้อม ร้อนเร็ว ใช้ได้ทั้งกระทะไฟฟ้า เตาถ่าน เตาแก๊ส ทำความสะอาดง่ายพร้อม เพราะว่าย่างแล้วมันบ่ติดกระทะ เวลาเราทำความสะอาดก็ล้างแป๊บเดียว แล้วก็บ่ต้องขัด บ่ต้องถูให้ยากวุ่นวายเลย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ แบงค์ร้อยมีทอนเด้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ พิกัดตะกร้าด้านล่างสีเหลือง ฟ้าวกดก่อนเบิดโปรเด้อ
Come on, they got the game up and running, got the whole team pushing through the yard. Bring me the money, get your heartbeat pumping, get your wife.